ด่านตรวจเข้มแข็งหรือจุดตรวจเข้มแข็งเนี่ย จังหวัดละ1จุด จังหวัดละ1จุดในพื้นที่ของภาค 7นี้ก็มี8จุด สลับเวลาเหลื่อมเวลากันนะครับ <coughs> ด้านนครปฐมก็ตั้ง นะทุกจังหวัดตั้งหมด โดยใช้ระดม กำลังตำรวจในจังหวัดนั้นๆมา นอกเหนือจาก จุดตรวจเข้มแข็งแล้วก็ยังมีระดับโรงพักที่เขาเรียกจุดสกัด นะ ก็ช่วงนี้ก็ได้แต่พยายามให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เรานะครับว่าช่วยเหนื่อยขอความกรุณาเหนื่อยหน่อย อีก ขอให้ไม่ผ่านพ้นการเลือกตั้งไป เราไม่